ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่ห้ามีนาคมนะครับห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับอย่างข่าวมาเดือนที่สามวันที่ห้าเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ การสถานการณ์ ดีวันดีขึ้นวันนั้นครับในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า แต่ว่า วัวชนไก่ชนกับปลากัด กับปลาเป็ดก็เรียกตีว่าเรียกว่าบอนนะครับ ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ก็ ในส่วนของมวยกับมวยการแข่งขันมวยกับการได้รับอนุญาตไปแล้วนะครับแล้วก็ ประเภทจำกัดคนแล่ ส่วน วัวชนกับการยังไม่ได้รับอนุญาตที่ หลายๆสนามกับเรียกไปแล้วนะครับก็ตุมตุมตอมตอมอยู่ว่าปลายเดือนมีนานี้จะได้ชนไหมนะครับ ก็ลงทุนไปพอสมควรแล้ว ได้แต่เป็นกำลังใจได้แต่เอาใจช่วยนะครับ สมาคมกีฬาชนโคไทยโดยช่างปืนนะครับ ท่านชาคริตรองธวัฒน์ ก็ปลำตัวเป็นเกลียวเหมือนกันนะครับ ยืนนั่งซื้อกับประสานงานกับกระทรวงกับเพื่อให้ ทางสนามได้จัดชนกันนะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่าสมาคมไม่ทำงานกับสนามสมาคมประชุมแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ กับเราเว้นข้าวทีวีออกไปแล้วนะครับและก็ทำหนังสือไปแล้ว ก็คาดว่า น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับว่ากันจริงๆแล้วนครศรีธรรมราชสถานการณ์ โรคโควิด สิบเก้า นะครับนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงนะครับภาคใต้นี่ครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับ ทุกอย่างก็คุมกันได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับต่างสนามนะครับเวลาวัวชนกับเขาก็คุมเข้มกับ นำอสมมั่งเจ้าหน้าที่อนามัยมั่งกับมาช่วยกันดูแล กับวัดอุณหภูมินะครับ ท่วมแมส กับและก็ลงรายชื่อที่อยู่ที่ไปกับแต่ติว่าทุกอย่างทำละเอียดยิบทุกขั้นตอนของสบคนะครับ กับและก็ ที่ผ่านมานะครับก็ ไม่เคยเกิด ไข้หวัดในสนามวัวชนเลย ครับเนื่องจากมีการคุมเข้มกันแข็งนะครับ หลายๆสนามก็ก็ ก็ฉีดนะครับ ฉีด ฆ่าเชื้อเกือบทุกสนามนะครับฉีดฆ่าเชื้อก่อนทำการแข่งขันครับ ก็ถือว่า ดูแลกันอย่างดีนะครับว่าพนันครับ ก็เมื่อ ที่ผ่านมาก็เลยไม่มี สักคนเดียวนะครับที่ติดโควิดไปจากสนามวัวชนนะครับ การได้แต่วิงวอนทางราชการนะครับพันเบอร์ก็ช่วยคลายล็อกจุดนี้เร็วๆนะครับ ก็พี่น้องชาววัวชนก็จะได้ชนวัวกันละว่าปนั้นกับนะพ่อค้าแม่ค้าพ่อค้ายพ่อค้าแม่ค้ายก็จะได้ มีที่ทำมาหากินกันนะครับ นี่คือคำวิงวอนจากพี่น้องชาววัวชนครับ ครับการช่วงนี้ก็ยังมีอีกหลายๆสนามนะครับที่ประกาศวันชนไปแล้ว วันที่ห้ามีนา วันนี้นะครับก็เปรียบที่สนาม ทามิรัมพัทลุงกับก้อง คุณวิจิตรสังทองหรือว่าบาวบูดอนะครับ และก็จะทำการชนในวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ที่นี่บอลอวันที่หกยกเลิกนะครับวันที่เจ็ดถุงโพยกเลิก ครับและก็ในส่วนของวันที่สิบสามยังไม่ประกาศที่นะครับติดตามผลกันอีกทีวันที่สิบสามของตะน้ำเต้าทง ก็ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นอาจจะเคียงตามปกติ กับความกันวันต่อวันนะครับ วันที่สิบสามมีนาคมนะครับ การ เรียบเสาธงตอนนี้ยังไม่ยกเลิกทีนะครับ ครับช่วงนี้ไปพบกับสิ่งดีๆกันเลยนะครับเชิญครับ